กับเอเลคนสกลนครก็สิเดินทางไปไสนะเธอ หาดเจ้าอูฐ หาดอ่าวเจ้าอูฐ นี่กำลังจะเดินทางไป ทางเข้าหาด
หาดอ่าวเจ้าอูฐ
จากถึงมาฮอดหาดเจ้าอูฐแล้วก็เดิน ตัวเล็กกินอะไร กินอะไร
ไก่
อร่อยไหม
อร่อย
เดินไปเรื่อยๆ ก่อน นี่บรรยากาศหาดเจ้าอูฐก็ประมาณนี้ ตอนนี้กำลังเดิน
ห่วงใส่กับแมวเลยเหรอ
เขาขายเสื้อผ้าห่วงยางนำ
อันนี้ตามันเป็นตั้งแต่เกิดเลย
แต่ตาสองสีนะ
อยากได้บ่เธอ
เธอดูตาถ่ายตานะ
ฮะ ตามันเป็นอะไร
สองสี
ขอบตามันเป็นอะไร
มันเป็นตั้งแต่เกิด
บอก โอ้
เอ้า หมดแล้วมา
นี่ ตอนนี้ก็กำลังสั่งกับข้าวอยู่ครับ มาถึงหาดเจ้าอูฐแล้ว เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศก่อน อยู่ทะเลอีกแล้วอีกวัน บรรยากาศหาดเจ้าอูฐ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ ขนาดถ่าอาหาร เดี๋ยวลงย่างไปเบิ่งทะเลก่อน แดดร่มลมตกก่อนดอกจั่งสิเล่น ใส่หม่องที่เขาเจ้าถ่ายรูปก็น่าจะอยู่ประมาณทางพู้นล่ะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ละหม่องถ่ายรูปผมว่า โอ้ไม่ได้ใส่รองเท้ามา เดี๋ยวมันก็บาดเท้าพอดี เออ เรารอให้แดดแบบว่า แดดหายก่อนเนาะเราค่อยเล่นเนาะ มันร้อนนะ ไปดูน้ำทะเลก่อนมันใสไหม น้ำทะเลมันใสไหมนี่ มันเหมือนอยู่ที่ หาดทุ่งไหม โอ้ใสอยู่นะ
น้ำอุ่นอยู่
เออ
ไม่เย็นไม่เย็นเหมือนที่นู่นเลย
ใช่แล้ว
ใช่
ตอนเย็นเราก็ค่อยไปก็ได้นี่ ค่อยกลับไป
ที่นู่นเย็นมาก
นี่ บรรยากาศดีขนาดเลย รู้สึกว่าฝนจะตกแล้ว ฝนกำลังจะตกแล้ว ฝนตกฝนตก ย่างขึ้นไปก่อนฝนตกแล้วโอ้ คือจะน่าจะว่าตกโดนหรอกมั้งพี่น้องห้างนี่ เพราะว่าเห็นผมเห็นฝนตกข้าวเดียวแป๊บเดียวก็หยุดแล้วก็ไปแล้วแล้วก็แป๊บเดียวก็ตกไป ประมาณนี้ แต่ว่ามาอยู่2-3 มื้อก็ หาท่านได้เห็นฝนตกครับ หลังเอ้าน่าจะสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาอาหารว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ หาแย่งนิดหน่อยกินแล้วเธอ ใส่แซ่บบ่ซิมเนี่ย ฮะ
10 บาท
10 บาท เอาคือถือเลย
ถือเหรอ
ถือเหรอ
ต้นฟังดูเหลืองไหมตุ๊ก
10 บาทกินแล้ว
ไก่แดงเขาเรียกว่าไก่แดง ฝนจะตก
นี่ หลังจากที่ถ่ายรูปหลอกรูปแล้วแล้วถ่ายรูปขอกรูปคูรูปเดียว เดี๋ยวถ่าแดดร่มร่มตกจังสีมะลินเพราะว่ากับเขาวก็น่าจะมาแล้วครับ กับเขาวน่าจะมาแล้วไปก่อนไปก่อนไปกินข้าวก่อน มีคนเขียนอะไรด้วย นี่ ตรงซื้อน่าจะกลับทางนะกล้องหน้า ไป ได้อะไร เขาเจ้าเรียกว่าอะไร สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดลอยน้ำ
นี่ เดี๋ยวเราเอาไปลอยน้ำกันเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนเนาะ
ครับ
รอกินข้าวก่อนค่อยไป ฝนมาแล้ว เอ้ย ฝนตก อย่าว่า อย่าว่าตกอีหลี ตกโดนบ่เนาะ เก็บของ เก็บของด่วนด่วนเด้อ ฝนตก ฝนตก เนี่ย หลังจากข้าวมาแล้วนี่ครับ นี่ ยังจะมาอีก
แค่นู้นตัวเดียวหนังเฮงไอ้นู้น
นี่ ระวัง
มีโว
ไม่รู้ว่ากี่ห้า
จากที่กับข้าวมาแล้วก็สิกินข้าวกันแล้วครับ บรรยากาศ
14 เออ ก็เย็บหกใช่ไหม เราต้องนับเย็บเจ็ด
ปัดลงมาทะเลเล่นน้ำอีกเช่นเคย เดี๋ยวผมสิเบิ่งบรรยากาศข้างหลังว่าดีปานใด เดี๋ยวย่างก่อน นี่ บรรยากาศข้างหลังก็ประมาณนี้เลย นี่ ข้างหน้าน่ะเป็นหม่องเขาเจ้าขายแมงกะพรุนครับ เขาเจ้าเอาแมงกะพรุนมาแล้วเขาเจ้าเอามาขายครับ นี่ มีน้อยเล่นน้ำนำ สบายใจ ไปลึกนะ ไปลึกนะ นี่เรือขายแมงกะพรุน เต็มนึงเลย กลับไปแล้ว ไปแล้ว เอาเรือมาแล้ว ไป ไป เรือมาแล้ว วิ่งเลย วิ่งเลย <laughs> ย่างไปขึ้นเรือก่อน ย่างไปขึ้นเรือก่อนครับ เล่นน้ำ เล่นน้ำ มันเปื้อนเลย เปื้อนเลย กี่บาทเธอ กี่บาท เข้ามา อย่าไปลึก เข้ามา เข้ามานี่ก่อนเร็ว เข้ามาก่อนนะ เข้ามาไปพายเรือก่อน เข้ามา เดี๋ยวคลื่นมันซัดออกไปข้างนอกอ่ะ เข้ามาก่อนเร็ว มันลึกแล้วนะ เข้ามา เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เดี๋ยวพาไปพายเรือเร็ว เออ เข้ามาก่อน มันอันตรายเร็ว น่ะมันลึกเหรอ มันลึกอ่ะ
ไม่ลึก
ลึก เข้ามาก่อน เดี๋ยวไปพายเรือไป มาเดินมาก่อน ไปเล่นน้ำทะเลกันก่อนพี่น้อง เย็นมากเลย เอาพี่น้อง จะได้ผมก็ขอเก็บของปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไป ยังอีกหลาย EP เลยครับ ที่ผมสิลงครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณหลายๆ ครับผม